สะพานหุบเขาหัวเจียงในมณฑลกุ้ยโจวของจีน เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา และเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จยิ่งใหญ่ ในวิศวกรรมของจีนในปัจจุบันจริงๆ แล้วสะพานหุบเขาหัวเจียงนี้มีความสำคัญมากมาย ทั้งในด้านทางเทคนิค และด้านสังคมมาดูว่ามันมีความสำคัญอย่างไรกันแน่ สะพานหุบเขาหัวเจียงเป็นสะพานที่สูงที่สุดในโลก และยังเป็นสะพานแขวนโครงสร้างเหล็กที่มีช่วงกลางยาวที่สุด ในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาการก่อสร้างสะพานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยแต่ทีมวิศวกรได้นำเทคโนโลยี และนวัตกรรมหลายรูปแบบมาใช้เพื่อรับประกันความปลอดภัย และความแข็งแรงของสะพานในระยะยาว นวัตกรรมหนึ่งที่น่าสนใจคือการติดตั้ง Smart Cable ภายในสายเคเบิลหลัก ซึ่งสามารถตรวจวัดแรงดันอุณหภูมิ และความชื้นได้แบบเรียลไทม์นี่เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความถนัดของสะพานทำให้สะพานหุบเขาหัวเจียงเป็นโครงการที่มีความถนัดและความปลอดภัยสูง ลีจิงผู้รับผิดชอบโครงการจากบริษัทกุยโจว Transportation Investment Group กล่าวว่าสายเคเบิลหลักแต่ละเส้นประกอบด้วยสายเคเบิลย่อย 217 เส้น และในแต่ละเส้นย่อยบรรจุลวดเหล็ก 91 เส้น โดยมีการฝัง smart cable ไว้ภายในซึ่งเชื่อมต่อกับเครื่องลดความชื้นอัตโนมัติทำงานทันทีเมื่อค่าความชื้นเกิน 64% เพื่อควบคุมความชื้นภายในสายเคเบิล นอกจากนี้ทีมวิศวกรยังแก้ปัญหาการขาดแคลนเถ้าลอย FLYH ซึ่งเป็นวัสดุสำคัญในการผลิตคอนกรีต ด้วยการใช้หินโดโลไมต์บดละเอียดที่หาได้ในท้องถิ่น มาเป็นวัสดุทดแทนทำให้ช่วยลดต้นทุนโครงการลงได้มาก และยังช่วยรับประกันคุณภาพของคอนกรีตด้วย สะพานหุบเขาหัวเจียงไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ในวิศวกรรมเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการนำเทคโนโลยีอัจฉริยะ และนวัตกรรมท้องถิ่น มาใช้เพื่อแก้ปัญหาความท้าทาย เชิงวิศวกรรมจีน ได้นำเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาใช้ในการสร้างสะพานนี้ทำให้สะพานหุบเขาหัวเจียงเป็นอีกสัญลักษณ์สำคัญที่ตอกย้ำ บทบาทของจีนในฐานะประเทศผู้นำด้านโครงสร้างพื้นฐานระดับโลก แต่นี่เป็นความคิดเห็นที่มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสะพานหุบเขาหัวเจียง หรือโครงการวิศวกรรมใดๆ ที่คุณเห็นว่ามีความสำคัญอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับความสำเร็จในวิศวกรรม และความสำคัญของนวัตกรรมในสมัยใหม่